สวัสดีครับครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะพามาทำความรู้จักกับพืชน้ำชนิดหนึ่งที่อุดมไปด้วยคุณค่าทางโภชนาการ เป็นแหล่งโปรตีน เราสามารถนำมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมได้ครับทั้งในรูปแบบแห้ง รูปแบบสด เป็นอาหารสัตว์น้ำอาหารสัตว์บก รวมทั้งอาหารสัตว์ปีกครับ นอกจากนั้นเรายังสามารถต่อยอดสร้างอาชีพให้แก่เกษตรกรผู้เพาะเลี้ยงได้อีกด้วยครับครับเดี๋ยวผมจะพาไปทำความรู้จักกับพืชน้ำชนิดนั้นครับ สำหรับพืชน้ำที่ผมจะพามาทำความรู้จักนะครับ นั่นก็คือแหนแดงครับครับ เดี๋ยวผมจะพาไปติดตามชมนะครับ ลักษณะคุณค่าของแหนแดงนะครับ การนำไปใช้ประโยชน์นะครับ เดี๋ยวตามผมมาเลยครับ
ค่ะนี่คือแหนแดงนะคะ
แหนแดงเป็นเฟิร์นน้ำขนาดเล็กชนิดหนึ่งที่พบในทุกภาค ซึ่งจะพบในแหล่งน้ำนิ่ง อาทิ บ่อน้ำบึง พื้นที่ชุ่มน้ำ หรือแอ่งที่มีน้ำท่วมขังตลอดปี นิยมนำมาเลี้ยงเป็ด เหมือนกับแหนเป็ด รวมถึงใช้เป็นอาหารสัตว์ อาทิ ไก่และสุกร ลักษณะแหนแดง แหนแดงประกอบไปด้วย ลำต้น ราก และใบ โดยลำต้นสามารถแตกกิ่งแขนงออกเป็นสองข้างสลับกันเป็นชั้นๆ ลำต้นมีขนาดประมาณ 0.5 ถึง 0.7 เซนติเมตร และยาวได้มากถึง 40 เซนติเมตร อาจตั้งตรงขึ้นหรือแผ่ราบตามผิวน้ำ ส่วนรากสามารถยาวได้ถึง 15 เซนติเมตร ส่วนของใบจะเป็นใบประกอบย่อยประมาณ 7-10 ใบต่อกิ่ง ซึ่งจะแตกออกจากกิ่งลำต้นและเรียงสลับกันเป็นชั้นๆ ที่ประกอบด้วยใบบนและใบล่าง ซึ่งแต่ละใบจะไม่มีก้านใบ เมื่อลำต้นและใบแก่ แหนแดงจะเปลี่ยนสีลำต้นและใบจากสีเขียวเป็นสีน้ำตาล ใบแหนแดงมีลักษณะพิเศษ คือใบบนเป็นใบที่มีโพรงใบซึ่งเป็นที่อยู่ของสาหร่ายสีเขียวแกมน้ำเงิน ประโยชน์ของแหนแดง แหนแดงสามารถนำมาแปรรูปเป็นเมนูอาหารได้ อาทิ ลวกจิ้มน้ำพริก ผัดใส่หมู แกงอ่อม และแกงเลียง เป็นต้น แหนแดงนิยมปล่อยเลี้ยงในนาข้าวสำหรับใช้เป็นปุ๋ยพืชสด แหนแดงนิยมนำมาเป็นอาหารเป็ด ไก่ และสุกร ทำให้เกษตรกรลดต้นทุนค่าอาหารลงไปได้ แหนแดงสามารถปล่อยเลี้ยงในระบบบำบัดน้ำเสีย จะช่วยลดความสกปรกไปได้ แหนแดงหากมีในปริมาณมาก สามารถนำมาทำเป็นปุ๋ยหมัก ใช้ในแปลงพืชผักหรือสวนผลไม้
ขั้นตอนการเพาะเลี้ยงแหนแดงนะคะ ขั้นตอนแรกคือล้างทำความสะอาดบ่อให้สะอาดค่ะ จากนั้นเติมน้ำลงในบ่อค่ะ ให้ได้ปริมาณที่เราต้องการค่ะ ที่เราเติมน้ำได้ปริมาณที่เราต้องการแล้วนะคะ เราจะใส่ปุ๋ยยูเรียเพื่อเสริมแร่ธาตุให้แก่น้ำค่ะ แล้วก็คนปุ๋ยยูเรียให้ละลายนะคะ พอละลายเสร็จเราก็เทลงใส่น้ำเลยค่ะ นั้นเราจะนำแหนแดงลงไปในบ่อ เพื่อขยายพันธุ์นะคะ ให้มันแตกสาขากิ่งก้านค่ะ กบนะคะ เพื่อให้แหนแดงขยายกิ่งก้านค่ะ
ครับสำหรับวิธีการดูแลรักษาแหนแดงนะครับ คือเรานะครับจะต้องเลือกนะครับสถานที่นะครับให้เหมาะสมนะครับ แสงแดดส่องถึงนะครับ นอกจากนั้นเราต้องหมั่นนะครับตรวจเช็คนะครับ สภาพนะครับปริมาณน้ำนะครับ ในบ่อนะครับที่เราเพาะเลี้ยงแหนแดงนะครับ อาจจะต้องมีการเติมนะครับ ปุ๋ยนะครับ เพื่อเพิ่มแร่ธาตุนะครับให้กับน้ำครับครับ หลังจากที่เราพาไปทำความรู้จักนะครับ กับแหนแดงมามากพอแล้วนะครับ เราได้ทราบถึงคุณค่านะครับ ประโยชน์ลักษณะนะครับของแหนแดงนะครับ นอกจากนั้นนะครับเรายังสามารถแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริม ปลูกเป็นปุ๋ยคลุมดิน สร้างอาชีพให้แก่เกษตรกร และลดต้นทุนการผลิตอาหารครับครับสำหรับพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ